ไฟโทรศัพท์ก็บอก เทสพี่น้องเทสเทส โอ้ยโอ้ยแห้งเลย
เอามันดินดิ
พี่น้อง เป็นเฮ็ด
ฮะ
เบิ่งมีดินมีหยังบ่
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
ขึ้นอยู่
ทำทุกอย่างนะครับอาจารย์ต๊อดเล่นดนตรีแน่น้ำอะไรไฟบ่ <laughs> สว่าง รอดหน้าพี่น้องโอ้ได้แล้วเออดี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 
เดี๋ยว
โอเค
ย้อนลงไปกับฮะขอบดินเนาะ
โอ้ยพอ
เนื้อเหลืองยืนมา
บ่เจ๋วแล้ว
โอเคแล้วพี่น้องโอเคแล้ว โอเคโอเคไรเลยพี่น้องไรแล้ว
หลายเติบอยู่
โอ้คือตัดแห้งปึดปึด
น้องมันดินดิเราทำงาน
โอ้ซ้ำเมื่อเราจังน้อยแรงดันมันจะว่าเท่าไหร่
4 เมตรพี่น้องเอาลงมาอีก4 เมตร
แรงดันมันขึ้นจะว่า
ดูดถูกมากสิ
เต้ เต้
ซื้อของกับบ่ซื้อคือพญาทิพย์เด้ ซื้อคือพญาทิพย์ซื้อมาสองอันเฮ็ดแล้วบ่ได้กลับไปซื้อใหม่บัดนี้
เอาผมซื้อกันนี่ว่าอาจารย์ตัดผมเบิกมากผมซื้อทีละ500คนนะนี่แมนจะไม่ได้ไปดูนะ
ทั้ง
ซื้อมาชิมไว้
หลอดไฟทั้งซื้อนี่พันกว่าบาทเนี่ย1,400
เอ้ยสุดยอดสุดยอด พี่น้องภารกิจครับช่างพรครับผมช่างประจำบ้านแสงทองฟินแลนด์ สุดยอดสุดยอด น้ำมันเหลือหน่อยพี่น้อง ก็เลยต่อทอลงมาอีกครับผม ก็เลยให้มันยาวลงไปครับครับพี่น้อง
อันนี้นี่เสือ
ภารกิจด่วนคืนนี้ก็คืออย่างสินะครับผมภารกิจด่วน
เสืออีกแน่วะเอาอีกแล้ว
ยามบยูนปะ
เพื่อไปนำบ่เพื่อไปนำห้าได้แก้ไขห้าได้ย้อนอีก
ถ้ามันเบิดดีบ่
อ่านเบิดอีกย้อนลงไปอีกเอาจนมันจำดินพุ่นละ นี่นะบ่ดมบ่เคยดมก็ได้เฮาดมบ่เคยดม
ใช่แน่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อาจารย์ต๊อดช่างพรเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เขาเป็นบัตรเทียนโอ้ย
น้ำมันมีอยู่พี่น้องน้ำมีอยู่แต่ว่าทอมันสั่นนะครับผมมันเบิดครับพี่น้องก็เลย
นี่
เงียทอลงไปอีกนะสร้างพรเนาะ
พี่น้องทั้งใด ขึ้นไปเอาลูกลอยออกก็ได้ซาน้ำออกจากบ่อเบิด
เมียนอยู่พี่น้องเมียน <laughs> เป็นคนยกโลกลอยออก <laughs> เป็นตานายใครเนี่ย พี่น้องนะสุดยอดครับผมเสือกับใส่เพิ่นเอาคักแล้วแน่ด้วยเพิ่นนะเพิ่นนะ เลิศ ตอนนี้เขาจะเอาผ่าปิดไว้บ่สร้างความที่จะในหมองนี้
บ่ไปเลย
เจอไปเลยครับ
แม่นบ่ <coughs> แม่นบ่
ปกติถ้าเขาเฮ็ดดีๆมันจะมีฝาเหล็กปิดไว้
มาฐานเล่นบ่
มาตรฐานอันนี้
อันนี้ยังนี่
อันนี้ยังนะ
ฐานละมาด
สารมา
เดี๋ยวครับพี่น้อง
เสือกไว้นะ
ภารกิจด่วน ช่างพรจานต๊อดนะครับผมร่วมด้วยช่วยกัน
เพื่อนเดี๋ยวไอ้ไฟแช็กมันนำบ่
เอามาตัวเขาสูบยาไง
โอ้เอายาวไปนั่นเลยวะอาจารย์ต๊อด
เพื่อไปอีกถ้าเกิดว่ามันบดมันเบิดอีกเข้าก็จะได้ต่ออีกไง
เอาต่อ จักทอหนึ่งได้อยู่ว่าทอหนึ่งกาวาในความคิดอาจารย์
คือถ้าเขาเอาลงไปตำหลายมันก็ดูดดินขึ้นมาน้ำเขาจะได้ใส่น้ำดินเข้าใจปะ
<coughs> ที่คุณเนาะ
แม่นครับ
ยืนนะ ยืนไฟนะครับ
มันต้องค่อยๆย่อนลงไปเบิ่งว่า
แต่ว่าแสดงว่ายังอยู่บ่หลายเนาะคิดว่าเนาะ
คัน
กับบ่แน่ครับเพราะว่า
ก็บ่แน่บางเทื่อเพิ่นเจาะ40 เพิ่นก็ย่อนไว้30ก็มีนะครับนะ
เพราะมันยาวเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ต่ำไหม เพราะว่าเพิ่นน่าสิจนบ่เกิน25เมตรหรือ30เมตรเลยเพื่อน
แม่น ปลาคือย้อนไว้หลายหลายหน่อยฮะ
มันแล้วแต่น้ำเด้ถ้าสมมุติว่าน้ำมัน
เพราะว่าน้ำมันอยู่สูงเด้น้ำมันหลาย
หลายจังซี่นะน้ำมันอยู
อ๋อ่
แค่10เมตรจังซี่หรือ10กว่าเมตรจังซี่เพิ่นย่อนลงไป30มันก็เหลือกินแล้วนะในความคิดของเพิ่นนะ
จะบ่เปียงจะบ่เปียงพ่อเพิ่นพ่อบ่
มันเปลืองทอเพิ่นที่ล่ะผู้รับเหมาเนาะ
ของแท้ตัวนี้สลัดกันตัวนี้
ว้าย
บนย้อนบดสิ แล้วล่ะพี่น้องแล้ว รวมด้วยช่วยกันนะครับคืนนี้
เพื่อน ตัวคือว่าคือตัวขึ้นแล้วหมอถูกป่ะ
หมู่หมอจะได้เนาะเขาก็เฮ็ดอยู่ซุแนวซุอย่างนั่นแหละ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม่นบ่
แม่นครับซ่อมก็ซ่อม
น้ำไม่ไหลไฟไม่ติดฝ้าติดแอร์
แต่ว่าซ่อมแม่นแต่ว่าซ่อมนี่ส่วนมาก
พี่น้องติดฝ้าติดแอร์ไฟปอไฟเจอนี่สร้างพ่อน จากต้น รับบ่ได้พี่น้องนี่
แม่นครับ แต่ว่าถนัด
ว่าเป็นไม่บินเขาข้อ
ก็หมู่ก็แม่นซ่อมแม่ห้าง
เฮ้ย
แม่ห้างนี่ซ่อม ดูกว่าหมู่ครับ
ตอนนั้นก็มัวบ่นี่ เลิศ
เออ
เลิศมากเลิศมาก
ถนัดกว่าหมู่มันซ่อมแม่ห้าง
คือสุดยอดเลยพี่น้องจัดตอนว่าทางนั้นสอมไม่ห่างมันมา สุดยอดมาก ครับผมด้าน ออฟฟิศของเราก็ซ้อมนะครับน้องนาหางช่างซ้อมมืออื่นไปงานพี่น้องมืออื่นเจ้าออกเจ้าว่าจัดตอนมืออื่น
ประมาณตี 3 ตี
ซี
4แหละครับ
ตี 3 ตี 4เนาะ น้ำในบ้านก็อะไรบ้านมือได้หมดนี่ก็ได้ น้ำในบ้านเขาเจ้าก็สมกัน แค่เงินงบประมาณ4 ล้านผมยังมาไหลอยู่
มือขึ้นมามือขึ้นอาบน้ำเดี๋ยวขอบคุณไทยบ้านอยู่ป้าปาอะไรอยู่
แม่นป้าป่าในบ้านไหลคือก็สมเนี่ยมันเรียกก็สมอยู่เบิดมือ มันก็มีเสียเนี่ยนอกจากเนาะ เสียเนี่ยพังแน่ล่ะซ่อมไป
แต่ว่า
งบ
ยามันก็ต้องมี
แมน
แต่ว่าน้ำแห่งนาฝนเนี่ยมันหนาคิดอยู่เด้
แมนอยู่ดอก
ปกติไม่ตนาแรงนี่น้ำอะไร
เอามัน
แมน โอเคคือเสียได้หล่นอยู่พี่น้องมันเพราะว่าลงไป4 เมตรครับผม น้ำมันไหลเพราะสงสัยเพิ่นใส่ท่อสั่นเพราะว่าผู้มาดูดผู้มาเจาะบาดาลครับผม เพิ่นใส่ท่อสั่นไว้เห็นแล้วพี่น้องแม่นเพิ่นเพื่อไว้ให้หลายบัดนี้เขาก็เลยลงเองเสียแล้วพี่น้อง
เพิ่นเพื่อไปให้หลาย
ใครเราไม่ตาทีม
แก้ปัญหาลองเบิ่งครับ
ใครเราไม่ตาทีมสร้างไง
เผื่ออะไรจะได้ดีขึ้น
แม่นโอ้ยอีกโดนสร้างพอดบัดนี้ในความคิดผมอีกโดนอยู่พอ4 เมตรเนาะ
เออฝ่าว่าจะมันสิได้ทำไหน
มันก็บอกว่าถือเพราะว่า
จะเบิดได้ตี
ใส่เบิ่งก่อนนะเพราะว่าคือหยังดีคือสำนักงานเฮามันคนหลายมันใส่น้ำหลายอยู่แล้ว
หมู่บ้านหนึ่งหมดได้เนาะอยู่เนาะ
แม่นครับหมู่บ้านหนึง
หมู่บ้านหนึ่งนะครับที่นี่
ถ้ามันยังเบิดอีกเฮาบ่ทันพอใส่อีกเฮาก็ลองย้อนลงอีกเบิ่ง
อ๋อมันอยู่คนส่วนหลายนะ
ย้อนมาอีกอันเส้นหนึ่งเนาะ
ครับ แต่ว่าคันบ่อยากย้อนลงหลายบ่แม่นหยังดอกถ้ามันใกล้ไอ้ ก้นบ่อล่ะมันจะได้ใส่น้ำมีแต่ดินนะครับนะ
ที่คุณ มันที่คุณมา
แม่นน้ำคูน
แต่ว่าบ่อแทงคือแซงไปเลยบ่อแทงละ
แล้วบัดนี้บ่ทันพอข้าวก็ซ้ำมืดก็
หรือขางแทง
บ่แท่งมันนี่อาจจะจัดได้ทั้งน้อยแต่
ตายบัดนี้เพราะว่าฝุ่นหลาย
เนาะ
ว่าไปเบิ่งน่ะ ไอตัวกระบอกถังลมมันหายก็เลยบ่ต่อรอง
พอดีแล้วหันทำเป็นนั่นให้เป็นตัวนี้ไปได้หันจะสองคนสามคนเนาะ
ถ้ามีเวลาก็ คิดว่าจะสอนอยู่นะ
เมียนเพราะว่าน้ำมันก็มีอยู่แล้วมันด่าฝนเนาะ
มันมีแต่ว่า
คิดว่าบ่เบิดดอกพ่อใบหัน
มันอาจจะไว้มันอาจให้เบิดบ่เบิดครับบ่เบิดบาดาลไม่มีหมด แห้งบ้างแต่ว่าน่าจะซึมอยู่
มันหนาฝนอยู่แล้วติ เอาไปยังเสียแล้วติ มันเอาผาปีไปผม เอาผ่าเสียดผ่าผมนะสองคนยังไงมะ
บ่ครับปล่อยเลยบ่หยัง
ปิดไว้นะ หนูลงแล้วดิ ยันตะหนูแล้วลง
บ่มีลง กันไปงูลง
เนี่ยยันลงไปตายเน่าเนาะ ตะแกรงเนี่ยตะแกรงมันพอการนี่มาใส่ เฮ้ยตัดตะแกรงพอการมาใส่อยู่ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย
จริงๆ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บเล็กก่อนมัน
เขาจะพาลงนี่สิไหมทั้งหน่อยทั้งนี้อ่ะ
ฮะ
ทั้งเนี้ย เขาจะพาลงมาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็พาขึ้นมา ท่อตัวนี้ลงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝามาปิดปุ๊บมันจะลงมาชนกันพอดี
แบบมาตรฐานเหรอ
เนี่ยคือซื้อฝาท่อ นี่ซี่นิ้วบ่เพื่อนเห็นบ่ ซี่นิ้วเด้เนาะ
ใส่
ท่อนี่ไหม
ท่อนี้บ่
เนี่ย
เออแม่น5 นิ้ว 5 นิ้ว
โอเค
เขาเรียกว่าท่อกันสุด
พอดีละ
ซื้อฝาหานิ้วมาใส่กันคือเขาเจาะลงเลยเดียวกัน มันจะได้มาตรฐานเลย
เมียนก็สร้างพ่อเราไม่เห็นเก่าละ หอดมือว่าว่าง
ได้ ไม่ต้องดูแลให้สมบูรณ์
มาตรฐานอันนี้ว่ามาตรฐานนี่สร้างจอประเทศไทยว่ามาตรฐานที่นำมาปิดหอนหมวกให้
เพราะว่า ถ้าปล่อยแวงซีเนี่ยบางทีถ้าหนูถ้า
บ่หนูบ่นกบ่งูเนาะ
นกแตงตกลงมันใส่น้ำไม่ได้ มันล่างไม่ได้คือแองดิ
ครับนี่ย่าน
จิ้มเลยดิ
นกย่านหนูย่านหยังลงไปครับผมย่านหันอันนี้มาย้อนลงไปนี่ยากเลย
เนี่ยงูลงไปมันก็ตายในเนาเนี่ยมันก็เกมเลย
เลิกเลยพี่น้องโทรศัพท์ตรงไปเท่านั้น ไปพี่น้องมาเดี๋ยวเก็บเลยก่อน
เหนื่อยหมดแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย สุดยอดสุดยอดอึ๊บ ร่วมด้วยช่วยกันครับผม ได้เลยวันนี้ขึ้นเลยเห็นปะ
ใส่เลย ฟังก่อน อันนี้ครับ
อันนี้เอาไปไว้ใกล้ห้องบ่ได้ว่าสักวัน โอนต่อสายอยู่เราลืมเนาะ
สายมันห่อน
มันบ่ได้เอาไปจากบ้านเนาะลืมแม่น
ก็เมื่อปลั๊กไฟกับสีเชียงเหมียงจังน้อย
สิ่งเมียงอีดินล่ะเบิ่งจังได๋บ่ได้มาตรฐานเลย อันการไฟฟ้าบ่ให้ผ่านแม่นบ่นี่
ว่าอันมองกันปากโตเมียไม่เอานี่พันจะน้อยเลย
มาให้เราพันเนี่ย
หันมาไฟมาให้นะบ่เห็น
ตะกี้เขาก็ลืมพัน
สร้างเพิ่นเฮ็ดไว้แบบว่าเฮ็ดแบบว่าพอเฮ็ดฟ้าเหลืองที่พี่น้องว่ายังไงไป
ครับอันนี้กับผมเองเรามายิ่งไว้ก็ได้
แม่น นี่
ตะกี้เพิ่นนึงต่อไปตากแดดตากฝนด้วย
นี่สร้างพ่อบ่มาเฮ็ดขอบให้นี่
แม่นครับเอากระรอดมาใส่ไว้
แบบว่าสร้างเก่าแบบว่าสร้างจอบาดาลพี่น้องเฮ็ดแบบว่าฟ้าเฮ็ดฟ้าเหลืองใช่ไหมพี่น้อง
มาเข้าพันนี่ก็ได้ครับ
นี่สร้างพ่อแล้วมาเฮ็ดกล่องนี่ปั่นฝนไว้
ก็เลยมาใส่แบบเชียงเมียงไว้เพราะว่า
เราต้องดูแลสกันนะสร้างพ่อเนาะ
ไม่ต้องต้นทุนมันน้อยไม่ต้องใช้ทุนอะไรเลยใช้แรงอย่างเดียว
แม่น แม่นอันนี้บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
แต่
แต่แห้ง
สงสัย เป็นน้ำมันเครื่องรถหัวหน้า เดี๋ยวก็เราพาใส่ไว้เพราะว่ามันตากแดดตากฝนอะไรกัน
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเด้อที่เขามาให้กำลังใจ
อันนี้เขาก็ยัดขึ้นไว้เท่านี้
อยู่มันเก่าเองปะ
ปั๊มเขาก็ยัดไปไว้นี่
บ่ถือฝนยังสิ
บ่มีครับ
เป็นจะเรียกบ่ถือ นั่น
บ่
เลือดมากเลือดมาก
บ่ถือฝน
บ่ถือแดด
แล้วก็แดดถือแน่แต่ก็ฮ้อนแน่แต่ว่ามันก็ระบายความฮ้อนในตัวมันพอมันอยู่ในห่มนะ
เลือดมาก โอ้น้ำ
เกิดชีวิต
ว่าจะได้ขึ้นแท่งอยู่ทางควันวะนี่แม่นบ่อยากสะเบิดลูกเห็นบ่ ว่าทั้งบนมันอยู่จำเลยจำฟ้าเลยผมเบิ่ง
ตอนนี้
สุดยอดมากสุดยอดมากเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเบิ่งท่านด้านบนพี่น้องมัน ดูด้านบนกัน มุมมืดพี่น้องทีมงานเข้าไปท่านได้อาบน้ำเลยครับผมเพราะว่าซ่อมประปาอยู่ คาดว่าสิได้โอเคอยู่พี่น้องมันนี่ไปให้จัดตัดเนาะ จะถ่ายสร้างควันก่อนให้ควันทางยานนี่เดียว
อีหลอกของได้
แห้งมืดอยู่เลยนั่น
อีสิหลอกง่ายไป
<laughs> พี่สิรอกัน
ไอ้ สักหน่อยดึงสายเสมอไปอีกนะนี่มันจอดเต็มๆอยู่นี่
สายเสมอบ่
ครับวนไปอีกนะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวดึงสายก่อน แล้วพี่น้องแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผม ไปทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเรา พ่อบ้านดีเด่นนะพี่น้องเนี่ย พ่อบ้านดีเด่น สุดยอดครับผมจัดตัด ช่างพรช่างประจำแสงทองฟินแลนด์
มา
ตะปูเด้อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไหลแห้งครับขนาดไหม ไหลแรงมาก โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ช่างน้อยพาเพลินกับที่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าครับผม เพื่อนๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สักหน่อยเข้าไปว่างหัน
ฮะ
เข้าไปเบิ่งท่าน้ำคือทางแล้วปุ๊บนะอย่าลืมเปิดว่าวใจน้ำนะ
จะปิดอะไรยินปะ
แน่นอนผมตีไปว่าวใจอยู่ข้างหลัง
โอเค แต่ยันซ้ำเบอร์อีกมั้งเนี่ยเขาจะขึ้นไป
ฮะ
ยันอีกปะ
บอก
เพราะอะไรมาซ้ำ
อันนั้นมัน
มันหยุดจำเลยสามพัน
ฮะ
หยุดจำเลยเด้ อันนั้นนะ เออลูกร้อยหยุดจำเลยเด้ให้บ่ยันลงอีกปะ
บ่
ไปทำฮะ
ฝาเบาเดียวพอล็อกมันล็อกอยู่ฝาอย่างเดียว
แมน
ฟัง
ขึ้น
เดี๋ยวเราจะจ่าย
เอา เสียงอะไรอยู่ ใช่สวิตช์อยู่ใช่ กูเดี๋ยวไรโจกโจกคุณ ครับพี่น้องนี่ถึงขึ้นมาขึ้นนี่พี่น้องนะ ตะปูเด้อ กำลังไหลครับกำลังไหล กำลังไหลนะครับโอ้เนี่ยบ่โอ้แม่นนี่จน
นี่ตัวลัง ตัวลังเบ้าใจ บ่เราจะเอาฝาออกมา
เจ๊ แม่นนี่ไม่ได้เอาฝาออกเนาะ
เอามาห้อยไว้อยู่นี่เนาะ
เออ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเลยพี่น้องนะมันสองถังให้จะได้เอาเบิดครับผม
อยู่นี่ อันนี้ ถ้าเปียกๆนี่มันว่า มันเปียกๆมันเป็นน้ำฝนนี่น้ำล้นทางเข้ามา
แต่เดี๋ยวมันหล่นมันเดี๋ยวก็หล่นบ้างมันนี่
อันนี้บ่ล้นบ่มี
โอเคพี่น้องแล้ว
มันนี่มิแต่ อันนี้เปิดท่ออะไรน้ำมันนี่
เปิดเลยได้มัน เปิดเลยก็ได้ อันนี้อ่ะ มันนะ โอ้คือไหลแห้งเอากอแล้วบันทอเนาะมันเต็มท่อเนาะ น้องได้แล้ว ได้อยู่แต่ว่าอะไรวะแห้งมาเลย น้ำพ่อก็ขึ้นเนาะ
น้ำมันท่านมีถัง น้ำมันท่านมีถัง
เนี่ยแหละพี่น้องภารกิจวันนี้ครับผมภารกิจด่วนนะครับเสร็จแล้ว ครับผมฝากไปทำเพียงเท่านี้ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าที่ไหนเขากลับมาสวัสดีครับจังพรบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆ